สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันแล้วแพรวาพาแซ่บ เนี่ยค่ะ วันนี้จะพามาแซ่บกับลาบปลาลาบเหนียวลาบปลานิลจ้า เป็นลาบเหนียวนะคะ จะเฉพาะแบบว่าถ้าคนกรุงเทพก็คงกินไม่เป็นเนาะ ก็คงไม่รู้เนาะ เป็นลาบปลาแบบว่าลาบดิบนะคะ ก็เราใช้น้ำอุ่นนะ เราใช้น้ำอุ่นตีเนาะ เป็นลาบเหนียว แล้วก็มีเนื้อปลาแบบซอยใส่ด้วยนะคะ นี่ค่ะ อร่อยมาก มาทุกคนกินด้วยกันค่ะ ข้าวเหนียวถุงเบ้อเริ่มเลย หิวหิวหิวข้าว ข้าวเที่ยงค่ะ วันนี้ มาเลยค่ะ จัดเลยค่ะทุกคน มันก็ ต้มซุป ต้มน้ำซุปที่เรามาลาบเนาะ รถขายมะพร้าวจะมาขายอะไรตอนนี้ อยู่หน้าบ้านเนี่ย ดังมากเลยค่ะทุกคน ทุกครั้งเลยนะเพื่อนๆ เวลาทำคลิปก็จะอะไรนิดหน่อย เพราะว่า บ้านเรามันติดถนนเนาะ ซอยบ้านก็จะแบบว่ารถเข้าออกเยอะ ผักเครื่องเคียงก็เยอะนะจ๊ะ นี่เลยจ้าตามเห็นเลย ไม่ได้แนะนำ ถั่วพวง ก็คือแล้วแต่เรานะ ถ้าเราจะใส่น้ำแบบว่า ให้อันนี้กว่านี้เนาะ ให้ไม่แบบว่าไม่เข้มข้นขนาดนี้นะ ใส่น้ำไปอีกก็ได้ เราอยากกินแบบเหนียวเหนียว เราใส่น้ำเยอะหน่อยก็ซดได้เลย มันรักพี่นก ทำเอง ซื้อข้าวเหนียวมา เพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้เลยค่ะ ได้กินเลยวันนี้ แล้วก็ได้กินเลย ลาบซอยสด บ้านเฮาลาบปลาเอิ้นลาบซอยสดเนาะ คันซอยแบบเนื้อใส่แบบเป็นชิ้นเป็นชิ้นอ่ะ เต็มจานเลยไม่รู้จะกินหมดเปล่า ตาใหญ่กว่าท้องเวลาหิว อร่อยค่ะ หอมข้าวคั่วหอมข้าวคั่วหอมพริกป่น จะไม่ได้กลิ่นแบบคาวเคลเลยนะเพื่อนๆแต่เราต้องทำเองนะของพวกนี้ถึงจะสะอาด ผักกาดแก้ว ผักแพรวก็มีจ้ะ แซ่บ หิวข้าวแล้วทุกคนคือหิวข้าวมากอะแต่เนี่ยเวลามากินจริงๆอะข้าวเหนียวเนี่ย มีกี่คำเขาก็จะแน่นละ ข้าวเหนียวเขาจะอิ่มไวกับข้าวสวยเนาะข้าวสวยแบบว่ากินได้เยอะหน่อย คักแห้ง คักขนาดเลยพี่น้อง ส่วนปลาร้าเราก็จะใส่ผสมไปในน้ำซุปแบบนี้เนาะแล้วเราค่อยมาเทใส่ลาบนะ แล้วเราก็ตีตีเนี่ยค่ะ เราจะดูเอาว่าเราชอบประมาณไหนเนาะถ้าเราชอบไม่เหนียวมากก็ใส่น้ำลงไปอีกน้ำซุปลงไปอีก เยอะมากเลยเนี่ย เต็มครกเลย ต้องเทใส่จาน จาน มันลึก จานลึกหน่อยเนาะก็เต็มจานเลยนะ เนื้อปลาที่ซอยใส่นะเนี่ย ถ้าเราจะกินสุกเราก็นำไปคั่วได้เนาะแต่ว่าเราต้องลาบแบบนี้ให้เสร็จก่อนนะแล้วเราค่อยเอาไปคั่วอีกทีหนึ่ง อร่อยเหมือนกัน เราอะกินแบบนี้เราก็คั่วไว้ให้สามีเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเขาพักเที่ยงมากินข้าว เนื้อปลา ผักเยอะมาก เนื้อปลาเน้นๆ แซ่บแห้งแซ่บแห้งจ้า กินแล้วคิดฮอดบ้าน ไปหาลาบกินแถวสระปลาไปหากินเขาปลาเนาะ แม่เจ้า อร่อยอ่ะ อร่อยมาก นานๆได้กินทีเพราะว่า ทำยากอ่ะทำยากมากเลยเนาะ ใช้เวลาหลายชั่วโมงมากกว่าจะได้ลาบปลาแบบนี้มา อิ่มจ้ะเพื่อนๆ ทั้งข้าวเหนียวทั้ง กินไปได้ครึ่งจานนะ <laughs> ตอนหิวนี่เหมือนจะกินอะไรก็กินหมดอะเนาะ หิวแห้งๆกินช่างเลยเป็นโตแล้วเนาะ ผักกาดแก้ว อิ่ม ทุกคนคงกินได้แค่นี้เนาะอิ่มมากจ้ะ ที่เหลือก็จะนำไปคั่วเนาะไว้กินกับข้าวสวย ราดข้าวโอ้โหสุดยอด ไปคั่วเนาะ คั่วนี้เวลาเรา ตั้งหม้อนะคะตั้งหม้อแล้วก็เทลงไปเราไม่ต้องคนนะใส่น้ำซุปลงไปหน่อยเดี๋ยวเขาก็จะเป็นแผ่นเลย แซ่บมาก ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้หน่อยเนาะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย